กระเป๋าทำจากใยกล้วยไข่กำแพงเพชร 100% ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพันธิภา ประวาสุขนะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขาณุวรลักษบุรีสำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ กศนของเรานะคะได้ฝึกอาชีพภายใต้ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1กศนอำเภอ1อาชีพ ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพของ ประชาชนนะคะที่เป็นชาวบ้านกลุ่มแม่หญิงในอำเภอขาณุวรลักษบุรีนะคะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ อนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือเป็นผลิตภัณฑ์ของกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรีนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1กศน.อำเภอ1อาชีพ ในเรื่องของการผลิตผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังราวและก็นำไปสู่ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งทอนะคะ ที่เห็นอยู่ในนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋านะคะที่ได้จาก ผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังราวผ้าทอมือกล้วยไข่ชากังราวนั้นมาจากอะไรก็คือมาจากเส้นใยกล้วยไข่ผสมกับเส้นไหม พันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดกำแพงเพชร 100% นะคะผลิตภัณฑ์นี้นะคะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ผลักดันให้เราได้จดกระเป๋าใบนี้นะคะอยู่ในราคา 850 บาท กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋ารุ่นรับทรัพย์ของแม่หญิงนะคะอยู่ในราคา 2,450 บาทค่ะและก็ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะกระเป๋าใบนี้ใบข้างล่างนี้ก็เช่นเดียวกันอยู่ในราคา 2,450 บาทขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ